หยิบยืมภาพยนตร์ร่วมกับล้มละลายโปรดักชั่น
ดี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 
เพี้ยนไม่ได้เลย
ทำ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 
ท่อนแรกแล้วยังไง
ไอ้อย่างอื่นไม่เท่าไหร่มึงชอบจังเลยฉิง มาจากน่านเพื่อมาตีฉิงนี่นะไอ้เหี้ย
อยู่บนเขาไม่มี
มีใครขอมุกอะไรอีก
เปล่าเล่นไปก่อนค่ำคืนนี้
ค่ำค่ำคืนนี้
ค่ำไหน ค่ำ
คาราบาว
ครับ ค่
ไอ้เอาเพลงฝรั่งไปเลยดีกว่า
เออเป็นฝรั่ง
เพลงอะไร เพลงอะไรเพลงอะไร
ค่ำคืนนี้
ไม่ใช่ เพลงฝรั่งเพลงฝรั่ง
กูจะร้องเพลงแต่ไอ้เหี้ยมาแล้ว
อย่าเล่นเลยเถอะ ไอสัตว์เบาหวานขึ้นหยิบนู่นหยิบนี่มาเล่นตลอด เอ้าไออะไรไออะไร
เอาเพลงนี้ I don't like to sleep alone
แปลว่าอะไร
แปลว่าอะไรแปลว่าอะไรพี่หลุย
แปลว่าอะไรแปลว่าอะไรแปลว่าอะไร
ฉันไม่อยากนอนคนเดียวมันเหงาใจ
เฮ้ย สุดยอดเลยหลวงพ่อ
พ่อมึงเด็ก
เดี๋ยวโจอี้ร้องเป็นฝรั่ง พี่โป๊งเหน่งแปลเป็นภาษาไทยได้ป่ะ ดูคอมเมนต์ด้วยใครขออะไรมาอีก
อะไรพอแล้วเหี้ยไม่ต้องขอแล้ว
เฮ้ยพี่ดูคอมเมนต์ไปก่อนปิด แชร์ให้เขาหน่อยดิ มึงนี่เป็นคนยังไงพี่
เป็นคนขวาง
เอาแปลให้หน่อย I don't like to sleep alone
ไม่เอาด้วย
ดนตรีไม่ต้องมึงขึ้นเลยกูรำคาญดนตรีมาก
มีประกาศตรงนั้นมีประกาศ ประกาศอะประกาศ
มึงจะเอาบททุกเม็ดเลยเหรอ ไอ้บุ๋ม
ฮัลโหล
เอาประกาศมาโอเค
ฮัลโหล
สวัสดี
ใครแปล
เดี๋ยวพี่พูดฝรั่ง
ครับ
ผมพูดไทย
ครับ
โป๊งเหน่งแปลภาษามือ
อ๋อ เพื่อคน
เดี๋ยว นั่งซึมไอ้สัตว์ ยาวปะ
นี่มึงตาเหลืองเบาหวานขึ้นใช่ไหมเนี่ย
กินยาไปแล้วกินยา
ไฟมันเหลืองไฟมันเหลือง
กูให้
ฝรั่ง แปลเป็นไทย
ครับ
และแปลภาษามือ
ครับผม
โอเคเชิญครับไอ้หลัวหน่อยเนี่ย คุณบอก
มันมามือกองมาจากไหนเนี่ย
ให้อภัยเขาเถอะทุกทีเขาถนัดทำหมูเส้น ไอ้เหี้ยวันนี้ว่างมาเล่นให้มึงกระบุญแล้ว
ฮัลโหล
สวัสดี
สวัสดี
ภาษามือ
Lady and gentleman
ท่านสุภาพสตรีและท่านสุภาพบุรุษ สุภาพสตรี และสุภาพบุรุษ โอ้โหมาเป็นดุน
And the boy
เด็กผู้ชาย เอ้ยเราใหญ่ไประวังเด็กนึกภาพเด็กไว้ของเด็กๆอ่ะ ขนาดนี้
And ฮะอะไรวะ And the girl
และเด็กผู้หญิงใหญ่ไป เด็กผู้หญิงแค่เด็กเด็ก สองนิ้วสองนี่อย่าไปรูปเล่น ขนร่วงหมดเฮีย
เด็กไม่มีขน ไม่ใช่หัวไก่
And the คนล่วง
ไอ้ the boy the girl
And the boy and the girl lady and gentleman the happy happy
คืนนี้ถึงไม่ได้ดูไลฟ์สดก็ขอให้ท่านสุภาพสตรีและสุภาพบุรุษจงมีความสุขความสุข
เอาตะบี้ตะบันเข้าไปไอ้เจื้อแย่เข้าไปเอาควาน
พี่ทะลึ่งหรือเปล่า ยัดอะไรเข้าไป
นี่ไง
ไหนความสุข
นี่ไงความสุข
อ๋อตะบันเข้าไปอย่างเงี้ยแล้วถ้าไม่มีความสุข
เอาเหี่ยวห้อยโอ้
ปั่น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 ยัดยัดเข้าไปว่าไอ้เหี้ย ไม่ไหวก็นอนเถอะชิบหาย
Mr. Joey I sing a song I don't like to sleep alone แปลด้วยนะแปลเป็นภาษาไทย
โย โย pick up
Stand up ดึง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  ไม่เอาดนตรีไม่เอาดนตรี I don't like
เขามีเมียอยู่คนหนึ่งท้องลาย
ไม่ Sleep alone
รูเบลเลอร์
เฮ้ย
ไประเบิดหูมา
Stay with me
สเตรัสหน้าท้อง
ทำไมอ่ะเมียมันอ้วน
อ้วนพุงออก
ใส่สเตย์แล้ว
Don't go
เมียมันโดนนิโกร
เฮ้ย
ทำไมอ่ะทำไม
ปากไม่ดีโดนตบ
Talk with me
นิโกถอกดี ไม่ทะลึ่ง
อะไร
talk แปลว่าพูด พูดดีพูดเก่ง
I'm afraid to cry
มันจะตูดขวา
ตูดพ่อมันดิ มึงแปลมั่วแล้วรู้เปล่า
มั่ว
มึงอ่ะ
มึงน่ะร้องมั่ว
เขาถนัดเพลงแรปเอางี้เดี๋ยวจบด้วยเพลงแรปแล้วกัน
เอ้าจะเลิกแล้วเหรอ
ผิวสีนี่ต้องแรปโจอี้ไปข้างหน้ากับไอ้บุ๋มเลยใครไปแรปกับพี่หลุยไป ตึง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 
ก็จะเจ็บประพักเอ็นอาร์สมาบะเรเบครา I did the workshop
พร้อมตาย
Everybody wanna sing a song man.
พร้อมตาย
Welcome to Right Beyond.
พร้อมตาย
Everybody right comedy.
เอาพร้อมตาย
I'm trying to sing a song.
พร้อมตาย
Everybody wanna chicky chicky.
พร้อมตายพร้อมตาย
Everybody wanna yo yo.
พ่อมึงตายแล้วพ่อมึงตาย
I'm trying to sing a song.
พ่อมึงตายพ่อมึงตาย
อะไรนะอะไรนะ
พ่อมึงตาย
อีกทีสิ
พ่อมึงตายพ่อมึงตาย
แม่มันสิ
เฮ้ยจับไว้จับไว้จับไว้ โอ้ยไอ้เหี้ยมึงจับ
เอากันมั่วมันไม่รู้หรอก
มึงจับกูทำไมมึงมีเรื่องกับมัน
เหี้ยงง
มันไม่ ไอ้โจอี้ มึงไม่ร้องอ่ะ
จะร้องได้ยังไง
ไลฟ์สดก็ไม่ได้ไลฟ์อุตส่าห์ให้มันเล่นข้างนอกมึงมาทะเลาะอะไรกันพี่
มันอ่ะ
มึงไปด่าอะไร
ดูสิเมื่อกี้เขาด่าผมพ่องตายพ่องตายเมื่อกี้
มันก็ร้องดีๆไปด่าพ่อตาย
ใครด่าพ่อ
มึงอะด่าพ่อกู
ไหนบอกเป็นแรปเปอร์ไง
ก็ใช่ไง
เอาเขานี่ก็ scratch แผ่น
สเก็ตตรงไหนอ่ะ
นี่ไง
เนี่ย
นี่อะไรวะ
แต่เมื่อกี้เสียงออก พ่อ พ่ออยู่ใต้
ใช่เหรอ
พ่ออยู่ใต้
อ๋อแค่ช้าๆเขาไม่ได้ด่าเขาบอกพ่ออยู่ใต้เหรอ
ใช่
ไม่เป็นไรละกัน
ไม่ได้เป็นไรได้ไงคุณไปด่าแม่เขาเมื่อกี้
ใครด่าแม่เขาอ่ะ
เมื่อกี้บอกแม่มึงสิ
โอ้บอกแม่เขาชอบกินเป๊ปซี่
ไม่ใช่เหรอ
มันยังไงเป๊ปซี่ยังไง
เวลาสเก็ตเป็นมันจะไปโรเหมือนกันช้าๆก็คือแม่ชอบเป๊ปซี่แค่นี้
แม่ชอบเป๊ปซี่
ใช่
ไม่ได้ด่าไม่ได้ด่า
พ่ออยู่ใต้
เอาลอง
แม่ชอบเป๊ปซี่
พ่ออยู่ใต้
แม่ชอบเป๊ปซี่
โอเค
พ่อ
แม่
ยังช้าๆก่อนช้าๆเดี๋ยวมีเรื่อง
มึงต้องปูมาเลยช้าๆเลย
มันก็งงอยู่ไง
เอางี้
ไอสัตว์ดนตรีก็ไม่มี
เมื่อกี้เนี่ยกระด้าวมาสามคนสี่คนบ้า
ไม่ใช่มึงกระด้าวกูทำไม
ช้า
กูมองมาแล้วไม่มีใครกูเลยนะเว้ย
กูจะมึงกระด้าวกูทำไม
ๆสแกนช้าๆช้าๆช้า
เอาช้า
พ่ออยู่ใต้
ๆเรา
แม่ชอบเป๊ปซี่
พ่ออยู่ใต้
แม่ชอบเป๊ป
เร็ว
พ่อตาย
แม่มันสิ
พ่อตาย
แม่
ๆช้าๆช้าๆช้า
พ่ออยู่ใต้
แม่ชอบเป๊ปซี่
ๆช้า
แม่ชอบเป๊ปซี่
ๆของเขา
แม่กูหิว
ฝากกด Subscribe ด้วยนะคะ